เป็นการประหยัดไฟและพื้นที่ มันยังอยู่สั้นหนึ่งเขาก็สิมาตัดเห็ด เขาก็สิมาตัดเห็ดดำ อบใส่เลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ดอกใหญ่เลยค่ะ เฮ็ดให้เมียบ้านคือข้าเจ้าพี่น้องค่ะ ยางตลาดตอนนี้ไปไม่ได้เลย เป็นพื้นที่สีแดง ดอกน้อยๆอ่อนๆสิเป็นตา ยำดีแท้ยำสู่น้องปลากินกันนะ ดอกเห็ดไหมพี่น้อง เราก็จะได้เก็บตะเลาะตะแลตามบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ตามแถวที่เราเจอไว้นี่ล่ะ เพราะว่าไปไกลไม่ได้ ก็งามกะหยังอยู่ได้ กะงามกะ กะงามกะหยังคนสั่งกะหลายคือว่าอันติ มีคนคอมเมนต์นั่นเรื่องมีดคัตเตอร์มาใหม่ก็บ่อยากเว้าดอกแต่ก็สิเว้าแน่คือว่าอัน เจ้าบ่ถนัดติเจ้าจับมีดปาดเห็ดปะนะว่าคันบ่ถนัดเขาก็บ่ใช้มาเป็นปีแล้วเนาะคุณยายเอ้ยซั่นดอกว่า แล้วก็มาคอมเมนต์เหน็บเกือบสุคลิปแล้วค่ะยายนี่ หลายคนอยู่ตามที่เขาเบิ่งกันแล้วเบิ่งคอมเมนต์แล้วมักไปติ คนนี้หยัง บ่เป็นแต่มีความสุขหาตีแต่คน บ่เคยเห็นเราย่องไผเห็นเราย่องข่อยคลิปเดียว นอกนั้นมีแต่ตินั่นตินี่โอ้ยจะเกิดมาติโดยเฉพาะเด้นี่ แต่ก็บ่ได้ว่าหยังไงละคำมาติโลดยาย จากด่าก็ด่าโลด ตามสบาย แล้วสิเหงาติให้เราเข้ามาติมาด่าโลด ติหยังจะเป็นแต่อยากหัวอยากหัวได้เที่ยงหนึ่ง นะคะ ตัดขาเห็ดไม่มันเลยไปดีกว่าพะนะแล้วว่า โอ้ยก็ขอบคุณเด้อค่ะคุณยายเอ้ย สวยๆจ้ะเอาไปอบใส่กันพี่น้องค่ะให้มันได้พอนะคะเนาะ ก็จะมาตัดใส่ตาน้อยไว้ถ้าอบต่อค่ะ เพราะว่าเก็บมาเมื่อวานนี้บ่ได้ตัดขาเนาะค่ะเนาะ ล่าวเอาล่าวเอารถฝนตกค้ำหัวกะพัง ขาเห็ด ตอนแรกว่าสิตกบ่แห้งเอาไปเอามาบึ้มๆมา ก็ได้อำลาพาจากทนตัว เก็บใส่ก็พอได้เก็บพี่ดอกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ บ่ได้ไปไกลบ้านพร้อม ก็พอได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาเรามีภาระ ง่ายก็เฮ็ดไปตามง่ายยากก็เฮ็ดไปตามยากนี่แหละพี่น้องค่ะ ให้หลาย ให้หลายๆคือปีไปเก็บป่าไก่ก็บ่หลายดอกค่ะแต่ละป่าแต่ก็พอได้เก็บได้กินเนาะค่ะเนาะ มีดที่เราใช้ปาดเห็ดหรืออิหยังเห็ด คันเราบ่ถนัดเราก็ใช้บ่ได้เนาะพี่น้องค่ะ เราก็ใช้บ่ได้โดน คือจั่งมีดคัตเตอร์ยายตาถนัด ยายตามักว่ามันคม ยายตาก็จั่งใช้ บางคนอาจสิเบิ่งขัดหูขัดตา แต่ก็มันซอยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราถนัดแบบนี้ เรามักแบบนี้ ข้อยถนัดแบบนี้ ข้อยก็ทำแบบนี้ สิให้ข้อยไปทำแบบเจ้าถนัดมันเป็นไปไม่ได้ ขอบคุณหลายๆคนที่เข้าใจ คนที่ซอยตอบคอมเมนต์ ยายตาอนุญาตตอบเลยเด้อค่ะเด้อ คันอันใดที่ตอบซอยได้ก็ตอบเลยค่ะ ขีนหูขีนตาตอบเลย ถามแรงตอบแรง ดีมาดีตอบ เบาแล้วเด้นี่ <laughs> เบาแล้วเด้นี่ เฒ่าแล้วเบาแล้วเด้ บ่คือสมัยแต่กี้ ก็แม่นเฮ็ดคลิปสมัยแต่กี้ ต้องตายกันไปข้างหนึ่งแหละ อันประเภทที่เข้ามาด่านี่ บ่รู้จักกันเนาะ คือกันล่ะกับเก็บ อีหยังก็ล่ะ เก็บเห็ดเก๋าลักเนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดเก๋าลัก มีคนหนึ่งเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์คือกัน เพิ่นว่า ไม่ชอบเก็บเห็ดแบบนี้ เก็บเหมือนคนไม่อยากได้เห็ด เก็บเหมือนคน อีหยังก็ล่ะ เพิ่นว่า ลืมแล้ว ข้อยบ่อยากได้เห็ด ข้อยก็บ่เสียเวลาขับรถไปเก็บเด้อ เนาะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าอยู่หน้าประตูบ้านข้อยได้เห็ดพี่น้องเอ้ย บ่อยากได้เห็ดจั่งใด แล้วคุณรู้ไหมว่าเหตุผล ข้อยเข้าใจนะคำที่เจ้าว่าให้ถอนเห็ด มันบ่คือเห็ดเผิ้งเด้อค่ะเด้อ เห็ดเก๋าลักมันหลาย เห็ดเผิ้งนี่เขาเจ้าอยู่ในดิน ขาเขาเจ้านี่สิหลาย แต่เห็ดตัวนี้เก๋าลักนี่ขาบ่ได้อยู่ในดิน ขาเขาเจ้าสิลอยอยู่กับหญ้า พี่น้องค่ะ ขาเขาเจ้าสิลอยอยู่กับหญ้าก่อนที่เจ้าสิมาคอมเมนต์ข่อยให้เจ้าไปศึกษาแต่ละป่าว่าเขาเขียนกฎไว้ว่าอย่างไรเนาะค่ะเนาะ ให้ไปศึกษาเบิ่งป่าเจ้าอยู่เมืองนอกหรือเจ้าอยู่เมืองไทย เก็บเห็ดไม่ถูกวิธีต้องถอน นั่นมันเห็ดผึ้งหวาน อันนี้บ่แม่นแก้ตัวนะ อันนั้นมันเห็ดผึ้งหวานที่ยายตาไม่ถอนเห็ดเก๋าลัก เพราะว่าสังเกตเบิ่งบ่ว่าดอกใดที่ยายตาถอนหญ้าเขาสิขึ้นมานำหลาย เพราะว่าเขาสิเกาะ ฮากเขาสิเกาะอยู่นำหญ้า หญ้าเขาขึ้นมานำหลาย มันเลยเป็นการ ดึงหญ้าขึ้นมาพี่น้องคะซึ่งแต่ละป่าเขาจะอนุรักษ์มอสเขาสิบ่อยากให้เข้าไปเหยียบ หรือว่าเขาสิบ่อยากให้ไปทำลายมอสเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเหตุผลนะคะ อันนี้คือขอตอบในคลิปนี้เลยเด้อค่ะเด้อ คนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า เก็บเห็ดยายตาเก็บเห็ดมา10 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ฮู้ดีว่าวิธีเก็บเห็ดมันต้องเก็บอย่างไรเนาะค่ะเนาะ ศึกษาก่อนจังคอมเมนต์เด้อค่ะเด้ออยากอายเพิ่นบ่แม่นหยังเด้แล้วคือหรือว่า ถามจักคำก็ได้ว่าเอ้ายายเจ้าคือบ่ถอน เจ้าคือบ่ถอนเอาเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นลูบลีลูเป็นควายตู้มาซนต่ำมาโลดว่าโอ้ยเก็บเห็ดไม่ถูกวิธีไม่ชอบ นั่นนั่นยายขึ้นนะ ขึ้นแล้วมันบ่ลงเด้ ปล่อยผ่านค่ะปล่อยผ่าน แต่ก็อยากเว้าให้เพิ่นฟังซื่อๆดอกบ่มีหยังหลาย ว่า ขาเห็ดผึ้งเก๋าลักนี่ มันลอยอยู่นำมอสเนาะค่ะเนาะเขาไม่ได้ฝังดินเหมือนเห็ดผึ้ง คันเห็ดผึ้งหวานนะเขาเจ้าฝังดิน อันนั้นเข้าใจว่าเราต้องถอนขึ้นมาแล้วก็ ตัดขา ตัวนี้คือว่าเขาลอยอยู่กับมอสเขาดึงนี่สังเกตเบิ่งโลดกลับไปเบิ่งคลิปก็ได้ค่ะ กลับไปเบิ่งคลิปใหม่เด้อยายตาก็สิได้ยอดวิวอีก <laughs> กลับไปเบิ่งคลิปใหม่ <laughs> กลับไปเบิ่งคลิปใหม่ค่ะ ดอกใดที่ถอนนะหญ้าเขาสิเกาะขึ้นมาหลาย บัดนี้คิดเบิ่งว่าคันเป็นจุ่มเป็นจุ่มดึงหมดซุดอกปานนี้หญ้าขึ้นสิขึ้นส่ำใด แต่ค่ะส่ำนั้นล่ะ เป่าปี่ คือว่าน่ะ คนที่ไม่เข้าใจอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจ ว้ายแม่ใหญ่นี่มาปิดประตูแฮงแต่เขาก็ตื่น โอ้ย อยู่เรือนตื่นเด้บัดอยู่ในป่าบ่ตื่นบ่ย้านเป็นเด้ กำลังเว้าม่วนๆอยู่ผู้เดียวกำลังจ่มม่วนๆอยู่มา ปิดประตูตั้มพะนะ คนข้างบ้าน ส่งลูกแล้วคันอากาศดีก็ได้เข้าป่าคันอากาศบ่ดีก็เฮ็ดนำเรือนนำซานเป็นอีแจวไป มีเห็ดให้ตัดขาก็สิได้ตัดขาเล่นกับพี่น้องเดี๋ยวเสียช่องจัสมินพาเพลินไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อผ่านกดแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่ช่วยดันที่ช่วยถีบเด้อค่ะ ผ่านโดนแล้วค่ะผ่านโดนแล้ว รอแต่พินเนาะค่ะเนาะ รอแต่พินสร้างรายได้ได้แล้วรอแต่พิน ยืนยันค่ะ ตัดขาแล้วก็ดูสวยงามเลิศหรูอลังการอยู่ได้เห็นว่าก็เลย เลี้ยงเออเฮอโอ้ยเลี้ยงอายหาย <laughs> แม่ฉันบ่อยากไปโรงเรียนฉันเมื่อยฉันอยากนอนข้อยสิป่วยเพิ่นว่า
อืม ปวดหัวเด้นี่สิกินยา ไล่ยาไม่เกณฑ์สนิทรุนแรงเลย
ไปหาหมอติ
ฮะ
ไปหาหมอติแล้วนำไผ
เขาซื้ออยู่คลินิกซื้อแม่ไปหาหมอแพงไปบ่ได้
<laughs> พอดีโทรคุยกับน้องเปิ้ลค่ะพี่น้องค่ะสถานการณ์บ้านเมืองเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เลยเว้าให้ฟังว่าบักหลานบ่อยากไปโรงเรียน นางก็ปวดแต่หัวล่ะ ติดหลายอำเภอยางตลาดค่ะติดหลายทางแม่นั่นอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นก็ติดหลายคนอยู่บ้านก็ติดพากันไปกักตัว กรรไกรอันนี้คือคมดีแต่คุณนุ้ยเอามาให้ กรรไกร คมดีดี โอ้โอ้ ก็สวยก็เลิศอยู่นะขาเหลียงๆ ก็ได้ตากอยู่ อันตากไว้ก็จะได้ไปเฮ็ดเชื้อละบัดนี้ คันกลับก็สิได้กลับผู้เดียวละค่ะ พี่น้องค่ะ บักหล้าไปนำบ่ได้ดอกเพราะว่า ยังบ่ได้ฉีดวัคซีนคนน้อย แต่ก็ยายตายังสิบ่ได้กลับอยู่ เปิดประเทศก็เป็นบางจังหวัดหรือบางเขตที่ เขาเปิดเนาะค่ะเนาะ คันอันประเทศคันเขตใดเป็นแห้งๆเขาเจ้าก็บ่เปิดล่ะ เสร็จแล้วจ้า พี่น้องค่ะ เต็มกระตาเลย ล้นกระตาน้อยคอยลักเลย พอดีละตากได้ชุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดเพิงดำ โอ้ย <laughs> โอ้ผิด โอ้ย เห็ดแต่ดำได้แล้ว เขาก็จะได้ตากเห็ดดำต่อนะคะนะ เห็ดดำขาเหลืองๆจ้ะ พี่น้องจ้ะ นี่ สลักค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตก ไปไหนไม่ได้ เราก็มาตัดขาเห็ดล้างเห็ดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ